ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ประมาณ 3 โมงแล้วครับ อากาศยังเย็นอยู่ครับ ยังเย็นยังหนาวอยู่ครับ มื้อนี้จะพามาเก็บว่านหัวไก่เถื่อนหรือว่านไก่ป่า ว่านหัวไก่เถื่อนหรือว่านกำลังไก่ครับ ที่อยู่บนเขาบนภูครับ ที่ไก่ป่าหรือไก่เถื่อนเขาชอบจะมากินครับ เป็นว่านกำลังของไก่ป่าแหละครับ ไก่ป่ามันมักกินครับ ไก่ป่าพวกนกหนูปูปีกครับ จะเอาไปให้ไก่ต่อครับ ไก่ต่อกินให้เขาคึกดี ให้เขาหาวดีครับ เขาตีปีกดี ให้เขา คล้ายๆว่าเป็นว่านของเขานั่นแหละครับ ว่านของไก่ของสัตว์ปีก แล้วก็นกหนูปูปีกทุกชนิดแหละครับ ที่เขามักมากินครับ เป็นสมุนไพรของเขาครับ ที่รักษาเขา เพราะว่าไก่ป่าหรือไก่เถื่อนนี่ได้กินแล้วมันจะบินข้ามเขาสองสามเขา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่านะครับ เป็นว่านสมัยโบราณครับ ที่จะพาขึ้นมาเก็บครับ อยู่บนเขาเลยครับนี่ อยู่บนเขาครับ อากาศก็ช่วงนี้เย็นๆครับ ลมยังหนาวอยู่ครับ ปะ สิพาไปติดตามเบิ่งว่ามันจะเป็นแบบใดครับ เป็นหัวแบบใด เป็นต้น เป็นเครือ หรือเป็นเถาแบบใด ปะ ไปติดตาม ผมจะพาไปเก็บมื้อนี้แล้วเอาไปให้ไก่ต่อกิน แล้วไก่ต่อจะคือไก่ต่อไก่ชนครับ เขาจะ หลายคนก็มาเก็บคือกันครับ เก็บเอาไปให้ไก่ต่อไก่ชนกิน ให้เขาคึก ให้เขาหาวครับ ให้ร่างกายเขาดีครับ ให้เขาหน้าแดง แล้วก็มีกำลังครับ มีกำลังครับ แล้วผู้เฒ่าผู้แก่ว่าว่านกำลังครับ บางคนครับ ไปครับ มาครับ ตามเขาเลยครับ ครับ นี่อุปกรณ์การหาครับ มาเบิ่งครับ นี่ต้นครับ เป็นต้นที่เป็นเครือเป็นเถาของเขาครับ ว่านหัวไก่เถื่อนครับ ก็จะอยู่นำตามหินนี่ครับ ตามหิน จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นดอกครับ ก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินนี่ครับ ไก่พวกไก่ป่า ไก่เถื่อน พวกนกหนูปูปีกเขาจะมากินครับ เป็นดอกเขาครับ มาครับ นี่วิธีการหาครับ หาว่านครับ เอาตัวนี้กดหาครับ ค่อยหาครับ ก็หายากแน่นิดนึงครับ มันมีแต่หิน ลมก็แฮงครับ นี่ครับหัวมันครับ จะเป็นหัวขนาดนี้ครับ นี่ครับ เป็นหัวออกสีม่วงๆ คล้ายๆ หัวผักบั่วผักเทียมครับ เอาไกลๆ นี่ครับ หัวมันครับ หัวว่านนี่ครับ ว่านหัวไก่เถื่อนครับ จะเป็นหัวแบบนี้ มันจะมีทั้งหัวใหญ่หัวน้อยครับ เอาไปให้ไก่ต่อกินครับ เราก็ขยี้ ขยี้ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ครับ ครับ เป็นสีเหล่ๆ ข้างในจะออกเป็นสีขาวๆ ครับ แล้วเอาให้ไก่กินครับ เป็นว่านกำลังของเขาครับนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนก็เอิ้นว่านกำลังไก่ นี่ครับ หัวนี่ มันจะเป็นหัว เอาให้กินเลยครับ อันหัวหนึ่งนี่ ให้กินสองมื้อหัวก็ได้ครับ สามมื้อหัวก็ได้ครับนี่ หัวหนึ่งครับ ขยี้แล้วก็จั่งให้ไก่กินครับ ครับ หัวมันจะมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ครับ ก็บ่แม่นหาง่าย แล้วก็บ่แม่นหายากครับ ก็พอได้ครับ นี่ครับ เอาไปให้ไก่ ไผมีไก่ต่อครับ อยากมักเลี้ยงไก่ต่อ อยากให้สุขภาพดี แล้วก็ขนสวยขนงาม ดี มีกำลังครับ เอาตัวนี้ครับ พวกไก่ต่อ พวกไก่ชนเหมือนกันครับ หลายคนก็มาหานี่ครับ คุ้ยเคลียร์หาตามนี่ หาให้ไก่กินครับ ไป เดี๋ยวผมจะหาเรื่อยๆ ครับ ว่าหน้านี้ผมก็จะไปหาให้ไก่ต่อผมครับ เพราะว่าช่วงนี้ให้ไก่ต่อคึกครับ แต่ละหัว ไก่ต่อผมคึกห้าวดี ผมเลี้ยงไก่ต่อหลายนะครับ ว่านตัวนี้ ให้เขากินครับ ก็จะหาได้นี่ครับ นี่ครับ บางที่ก็จะมีหัวใหญ่ครับ นี่ครับ หัวใหญ่หัวน้อย บางทีหาเบิดมื้อก็ ห่วย หา 3 ชั่วโมงก็ได้ 3 ขีดนี่ครับ <laughs> มันก็ จนมันหัวบางเทื่อก็น้อยๆ ครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ของเขาครับ ถ้าท่านใดสนใจครับ สนใจอยากให้ได้ไปให้ไก่ต่อกินครับ ก็ติดต่อทักได้ครับ เดี๋ยวก็จะหาให้ครับ นี่ครับ จะหาให้ครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ มีแต่หัวใหญ่ครับมื้อนี้ ถือว่าฟลุก ถือว่ามีแต่หัวใหญ่ครับมื้อนี้ ก็ได้หลายเติบ หัวว่านครับ ให้กินสองมื้อหัว สามมื้อหัวก็ได้ครับ คันบ่มีครับนี่ คันมีก็ให้กินหลายๆ โลดแฮ่งดีครับ เป็นว่านกำลังไก่ครับ ได้ส่ำนี่ครับ หาเกือบ 2 ชั่วโมงครับ 3 ชั่วโมง นี่ครับ หัวว่าน เป็นหัว เป็นหัวแบบนี้ครับ ไก่ป่าเขาจะมักกินนะครับ ไก่ป่า ไก่ป่า ไก่เถื่อนครับ พวกนกหนูปูปีกครับ ครับ หัวมัน เอาไปปลูกไปกล้าครับ ไปปลูกไปกล้า ถือว่ากล้าง่ายครับ ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายติดง่ายครับ ขยายพันธุ์ได้เร็ว หลายคนก็สิบ่ฮู้หรอกครับ นี่ผมก็จักนำผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพา ให้เพิ่นพาขึ้นมาเบิ่งมาหาครับ จั่งฮู้ครับ ผู้เฒ่าสมัยโบราณ สมัยเก่าแหละครับ เก่าๆ ก็เริ่มจะมีคนฮู้จักแล้วครับ ว่านอันนี้ครับ ว่านหัวไก่เถื่อนครับ ว่านหัวไก่เถื่อน หรือว่านกำลังไก่ครับ แถวเชียงใหม่เชียงรายเพิ่นว่าว่านกำลัง เพิ่นว่าครับ นี่ ว่านตัวนี้ครับ จะหายากในบางหม่องบางที่ครับ ว่ามันก็อยู่เทิงภูเทิงเขาครับ จั่งจะมีครับว่านตัวนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนมันก็ไปต้มกินครับ ต้มกินเพิ่นว่าเป็นว่านกำลัง หลายคนที่ว่าไก่ป่าบินข้ามเขาสามสี่ภูสามสี่เขานี่ มันกินว่านตัวนี้ครับ มันเฮ็ดให้ร่างกายมันแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็เอิ้นมีกำลังครับ บินได้ไกลครับ นี่ มีกำลังบิน มีคึก มีห้าวเป็นว่าน เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องที่ไก่ป่าเขาออกมากินหลายๆ ครับ ที่ว่าเขามาคุ้ยเขี่ยกินเบิดปีเบิดแล้งนะครับ คือว่านตัวนี้แหละครับ ที่หลายคนที่ไปเห็นว่าตามภูตามเขานำดินแห้งๆ นำหินน่ะ ไก่ป่ามันมากินหยัง กินตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ ไปครับ นี่ครับ ฮอยร่องรอยของไก่ป่า จะเห็นชัดบ่ครับนี่ครับ ฮอยเขี่ยครับ คุ้ยเขี่ยครับ นำหินนำอันนี้ครับ กิน เขาจะออกมากินคู่มื้อครับนี่ เต็มหมดเลยครับ แตกหมดเลยนี่ นำใต้หินครับ เขาจะออกมาหากินนี่ครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ ที่คุ้ยเขี่ยของไก่ป่าครับนี่ นำใต้หินครับ ที่หลายคนว่าแปลกใจว่ามันออกมากินหยังครับนี่ครับ มันมาพลิกดินเขี่ยกินหยังคู่มื้อคู่มื้อครับ ร่องรอยครับ เต็มหมดเลยครับนี่ เขาจะออกมากินว่านตัวนี้แหละครับ ว่านหัวไก่เถื่อนนี่ครับ นี่ครับ ร่องรอยของไก่ป่า นกหนูปูปีกครับ หลายๆ หม่องหลายๆ อย่าง พวกเขาออกมาหากินนี่ คุ้ยเขี่ยหากินคู่มื้อครับ แตกเบิดเลยยามนี้ครับ พวกกระรอกกระแตมันนะครับ นี่ครับ หลายคนว่ามาเขี่ยกินหยังนะครับ ที่สงสัยนะครับ ร่องรอยการหากินคุ้ยเขี่ยคู่มื้อนะครับนี่ นำซอกใต้หินเขาก็จะเหลือครับ หัวเล็กหัวน้อยเขา นี่ครับ ร่องรอยใหม่ๆ เลยครับตัวนี้ครับ ใหม่ๆ เลยครับ ฮอยคุ้ยเขี่ยครับ ตามหินนี่ครับ เห็นบ่ จะหายากครับตัวนี้ จะมีเป็นบางหม่อง บางภูครับ ก็จะมีอยู่สูงแน่ครับ ตามภูตามเขา แต่เอาไปปลูก ถามว่าไปปลูกไปกล้าง่ายบ่ครับ ง่ายครับ ติดง่ายครับ ขยายพันธุ์ได้เร็ว แต่ว่ากะสู้ไก่บ้านเฮาก็บ่ได้ครับ ไก่บ้าน ไก่ต่อ ไก่แจ้คือกันครับ กินครับ คล้ายๆ ว่าเขาติดกินจั่งใดล่ะครับ เขากินดีครับ ครับ คุ้ยเขี่ยครับ เขามาหากิน ร่องรอยการหากินแตกเบิดครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงเขาจะออกมาหากินว่าน ตามหินตามนี่แหละครับ เห็นบ่ ฮอยครับ คุ้ยเขี่ย ร่องรอยเขา ความก็เป็นอันนะ คล้ายๆ ว่าเป็นยานะ ของไก่นะครับ สำหรับอันนะ สัตว์ป่าครับ สัตว์ป่า คุ้ยเขี่ย ฮอยร่องรอยเล็บเขา แม่นเบิดครับ ตามหิน เพราะว่าเขาจะเกิดนำซอกหินครับ ซอกหิน เห็นบ่ เขา ฮอยเขาคุ้ยเขี่ยกันหากินหิน แถวใดเขา แถวนี้เบิด หรือเบิดแล้ว เขาก็จะขยับออกไปที่โล่งครับ ที่โล่งๆ นอกๆ ออกไป เอาที่โล่ง ยับลงไปเรื่อยๆ นะครับ แบบบ่เห็นคน เขาก็จะยับลงไปเรื่อยๆ หากินลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามาหาได้มันก็สิ คันไก่ป่าแน่ มันก็สิหายาก เพราะว่าเขากินคู่มื้อครับ เขาออกมาหากินคู่มื้อ แล้วก็คุ้ยเขี่ยคู่มื้อ คันห่างๆ ออกไปพุ้นแน่ แถวเป็นแปนแน่ มันก็สิหลงเหลือครับ หลงเหลือ มันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ นะครับ ขยายพันธุ์ว่ามันมีทั้งน้อย ทั้งหัวเล็ก หัวน้อย หัวใหญ่ครับ แล้วก็มีปนเปกันไปนะครับ ครับ เห็นบ่ ฮอยคุเขี่ย ฮอยขนยังมีครับ เต็มหมดเลยครับนี่ แตกหมดเลยครับ ฮอยเขี่ยหากินครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วครับ มาครับ กลับแล้วครับ ก็ได้หลายเติบครับ ไปให้ไก่ต่อพอดี ให้ไก่ต่อพอดีอยู่หั่นประมาณ 10 กว่าโตครับ ก็ให้เขากิน ให้เขา ถ้าท่านใดอยากได้ไปปลูกหรือไปขยายพันธุ์ก็ติดต่อได้ครับ ก็บ่หลายดอกครับ ก็พอได้ไปปลูก เอาไปขยายพันธุ์ พอได้เลี้ยงให้ไก่กินก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ถ้ามีก็จะหลงเหลือก็จะหาให้ เพราะว่ามันก็มีดอกครับ เพราะว่ามันเล็กมันน้อย ก็ขยายพันธุ์ได้เร็วอยู่ครับ หรือว่าเอาไปปลูก ไปปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่หยังมันก็เกิดได้ง่ายครับ ก็มันอยู่ไกลนะ มันก็หลายผู้หลายนะ ผมก็ขึ้นมาเอา เวลาผมจะเลี้ยงไก่ ไก่ต่อผมก็ขึ้นมาเอา เอาไปให้เขากินครับ มาครับ ฝากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับ ช่องใหม่ เพราะว่าช่องนี้ก็ห่างเหินไปโดนว่าบ่ได้โพสต์ ก็โทรศัพท์หายพอดีครับ มันก็เลยได้มาเริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ เฮ็ดใหม่ทุกอย่าง <laughs> ก็เลยหลายคนที่ว่าบ่เห็น บ่ค่อยได้โพสต์ ก็ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ